มดเยอะนะครับ
เฮาปล่อยน้ำจากถังใช้เดี๋ยว
โอ้โห เต็มเลยนะมดกลาย
หมดจอ
มดตะนอยเยอะเลย เทียบป๊อป
เจ้าเอ้ย
มันตอมอีหยัง
โอ้โห
โอ้โห
ได้เลยนะ มดอ่ะ
ก็ สบายดีเนาะสบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pele วิธีการ วันนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งปั๊มน้ำอีกแล้วเนาะ ปั๊มน้ำมีปัญหา
ครับ
ตัวนี้ก็เฮาเป็นคนมาติดตั้งเนาะ อีกแล้วเนาะ เจอปัญหาก็คืออาการมิดจีรีว่าซั่นไฟบ่เข้าบ่ติงหยังเสียบ
เสร็จ อันนั้นมัน
เสียบเบิ่ง
ยามไฟนะ
เออเอาก่อนอื่นเบิดก็สิยามไฟก่อนเนาะ มื้อนี้มากับบิ๊กป้อม
แค่นี้ค่ะ
เออแย่เข้าไปน้ำปักเสียบ หุ่งบ่บ่ได้จำเออหุ่งบ่
เดี๋ยวจะเปิดอันกล้องมันก็ได้มันมีไฟ
หุ่งบ่
อยู่ในกล่องน้ำไฟ
หุ่งตัวหนึงเด้หุ่งสองตัวบ่ได้อีกเด้ หุ่งอยู่ล่ะ
เออ
หุ่งอยู่เสียบไฟ เช็คเบิ่งอาการเนาะ มิดจิรีจังซี่เนาะ สิสันตามการสันนิษฐานณตอนนี้ก็คือ มันเฮ็ดเวียกดนเนาะมันก็เลยตัดแล้วมัน เมื่อมันมีความร้อนในอันมอเตอร์มันหรือว่าในน้ำเนาะ
เรื่อง
แล้วมันก็จะตัดให้ สองก็คือถ้าบ่มีน้ำมันไดดุดมันก็จะตัดขึ้น หาตัวก่อน หาตัวหน่อย บ่เป็นหยังดอก
ทอดไฟบ่
บ่ทอดบ่ทอด
น้ำมันก็ขึ้นถังอยู่เลย
โอ้โห
ก็อาการก็มด
เยอะเลยนะ
เฮาปล่อยน้ำจากถังใช้เดี๋ยว
เยอะนะครับ
โอ้โห เต็มเลยนะมดกลาย
หมดจอ
มดตะนอยเยอะเลย เทียบป๊อป
เจ้าเอ้ย
มันตอมอีหยัง
โอ้โห
โอ้โห
ได้เลยนะ มดอ่ะ
ก็ น่าจะได้อยู่
มดมาตอม
เออมดของมันคัก
หมด มันเอาขี้เหงื่อเขาแล้วมันบ่ดูดเลยพวกนี้มันบ่ดูด
ตับ
จะนายแล้ว
เรียบร้อยนะครับทุกคนครับก็อันนี้คือการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและถูกวิธีครับก็พวกเราก็เสียน้ำมันรถมาจะ100
แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไร
กว่ากิโลเพื่อมาหันแล้วก็ดูมดหนึ่งตัวนะครับโอ้ก็ตอนนี้ก็สำเร็จนะครับการแก้ไขปัญหาก็คือสำเร็จ ก็คือลูกค้าไม่ได้ใช้น้ำมาประมาณ1 วัน
สองมื้อกับมื้อนี้
สองมื้อกับมื้อนี้เนาะ แต่ดีแต่ว่ามีสต็อกถังน้ำอยู่เทิงเนาะ 2,000 ลิตร ตอนนี้ก็
อันนั้นເອົາເລີຍ ເວລາຄັນເອື້ອຍຊິໃສ່ອັນນັ້ນ ຕົວນັ້ນນັ້ນປິດໄວ້.
ປິດແລ້ວ.
ຕົວນັ້ນປິດໄວ້ ແລ້ວກະເວລາໄຟດັບແລ້ວ ເອື້ອຍຈຶ່ງເປີດຕົວນັ້ນໃສ່.
ແມ່ນໆໆ ເມື່ອກີ້ຫັ້ນມັນໄຟ ຈິກແລ້ວກໍ
ແລ້ວກໍບອກວ່າເອົາໄຂຄວງມາຫັນຕົວນີ້ອອກ ເຈົ້າເພິ່ນເອົາມີດຕັດມາຫັນ. ດັ່ງນັ້ນເຈົ້າບໍ່ຮູ້ກໍເລີຍວ່າຢ່າຊະ ມາເອງ ກໍ 100 ປາຍຫຼັກ ໄປກັບ. <laughs> ໂອເຄ ຈົບ. ເອົາ ຫັນຕົວນີ້ໃສ່.
ເປີດເລີຍເນາະ.
ເປີດ ຕັດຮຽບຮ້ອຍ.
ມັນຕັດເອງນະມັນນີ້.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ບໍ່ ເຮົາອັນນັ້ນເດ້ ເຮົາປິດອັນນີ້.
ເຈີບັນຫາໝົດເທົ່ານັ້ນເນາະ. ຄລິບນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມາແກ້ໄຂສະວິດອໍໂຕ້ໃຫ້ເພິ່ນ.
ຕ້ອງໄດ້ປິດຫວາ?
ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດ Subscribe ຊ່ອງ Pele ps7 ວິທີການ
ມັນເປີດໄວ້ເລີຍກໍໄດ້ນະ ເພາະວ່າມັນເຕັມແລ້ວມັນ.